โอเคครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ปกครองแล้วก็ น้องๆชาวเชตาทุกๆคนครับ โอเคครับ วันนี้ครับพี่ต้องขออนุญาตมา cover เพลงที่แบบว่าเป็นเพลงที่แบบ ดังหน่อยนะ ตอนนี้คือเป็นเพลงที่โอ้โหใครก็รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะไป cover เพลงนี้ครับ เพลงนี้อ่ะใบ้ให้ก็ได้อ่าชื่อเพลงว่าว่าวครับของพี่มินตรานะครับ ซึ่ง ก่อนที่เราจะไป cover เพลงนี้ครับพี่ต้องอยากจะสื่อสารให้กับท่านผู้ปกครองนิดนึงพอดีว่ามีท่านผู้ปกครองถามมาเยอะครับว่าเอ๊หลักสูตรละเฉพาะรายบุคคลของพี่ต้องเนี่ยครับ มันเป็นยังไงอะทำไมแบบเวลาเดียวกันแล้วเรียนกันได้ตั้งหลายมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจะบอกว่า ซึ่ง หลักสูตรเฉพาะรายบุคคลเนี่ยครับก็คือว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่าเรียนเหมือนที่โรงเรียนอ่ะเป็นกลุ่มแล้วก็เออมหนึ่งเรียนกลุ่มหนึ่งมสองไม่ต้องครับเพราะว่าอะไรครับพี่ต้อง ออกแบบทั้งการสอนนะครับแล้วก็แบบฝึกหัดนะครับให้สำหรับน้องคนคนหนึ่งไปเลยโดยที่พี่ต้องทำงานล่วงหน้าใช่ไหมเราก็จะมีการส่งคลิปให้ดูนี่แหละครับคลิปเนี่ยครับคลิปวิดีโอเนี่ยคือเป็นคลิปที่พี่ต้องสรุปให้พวกเราฟังนะครับโดยที่ถามว่าในเวลาเดียวกันนะครับพี่ต้องไม่จำเป็นจะต้องมานั่งพูดในเรื่องที่เป็นเรื่องของอ่ะ สมการเรื่องของเศษส่วน ที่น้องอยู่คนละมอใช่ไหมครับเศษส่วนสมการร้อยละพี่ต้องไม่ต้องมาพูดรอบเดียวเพราะฉะนั้นแต่ละคนไม่ต้องมานั่งรอใช่ไหมเราก็ได้คลิปมาจากบ้านเราก็มาดูแล้วพี่ต้องมีหน้าที่ทำไงก็แค่เทสพวกเราว่าเอ้ยสมการไหนอันไหนญาติญาติสนิทโอเคไหมเฮ้ยอันไหนไอ้เรื่องอัตราส่วนแล้วเอ้ยอันไหนมันพูดเดียวกันอันไหนเกิดก่อนอันอะไรต้องมีอะไรเรื่องของเศษส่วนอันไหนเป็นพบพลเนี่ยพี่ต้องถามเราก็รู้แล้วว่าใครดูมารู้เรื่องโอเคไหมไม่ต้องไปนั่งเรียนพร้อมกันบนกระดานว่าโอเคจดนะตอนนี้ไม่ต้องเลยครับเพราะฉะนั้นมันจะประหยัดเวลาพวกเราครับแล้วมันก็จะได้ผลนะครับแล้วก็พอเวลาเรียนเสร็จใช่ไหมพี่ต้องก็จะมาเช็คว่าไอ้สิ่งที่เรานั่งทำมาเนี่ยหรือทำมาจากบ้านเนี่ยมันรู้เรื่องแค่ไหนโอเคไหมครับเนี่ยแหละครับเป็นหลักสูตรเฉพาะรายบุคคลที่น้องๆสังเกตนะครับว่าทำไมพี่ต้องต้องเทสพวกเราทุกคนก่อนเวลาเริ่มเรียนเลยโอเคไหมครับมา โอเคอันนี้สรุปคร่าวๆให้ฟังเราไปฟังเพลงว่าวกันหน่อยดีกว่าเป็นเพลงที่แบบออกแนว เป็นเรื่องของความรักนิดนึงครับแต่เป็นความรักแนวไหนลองไปฟังกันเองนะครับเนื้อหานะครับโอเคไปว่ากันลุย
ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอมีใจให้ฉันผิดที่เราสองคนรักกันแต่เธอนั้นยังมีเจ้าของเธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆอีกไม่นานก็ต้องเลิกกัน กับความรักที่ไม่มีวันจะได้ครอบครอง ปล่อยให้ ลอยละลอยปล่อยให้ลอยละลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบากเริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยละลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ที่รู้สึกวันคงเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วใจทำฉันไรไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ถึงวันที่ต้องเจ็บฉันต้องทนให้ได้ผิดจริงๆก็รู้แต่ก็ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วใจทำฉันไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งๆที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นหนึ่งความฝันรอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยละลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยละลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สึกวันคงเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วใจทำฉันไรไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ถึงวันที่ต้องเจ็บฉันต้องทนให้ได้ผิดจริงๆก็รู้แต่ก็ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วใจทำฉันไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งๆที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นหนึ่งความฝันรอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย ว่าวตัวน้อยที่ลอยสู่ความฝันรอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด สุดท้ายก็ตกลงมาตาย